ขอทานคนนี้เลอะเทอะจนไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าแตะใส่แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นเศรษฐีพันล้านเขามองดูอาคารที่อยู่ข้างหน้าแล้วพูดกับผู้คนที่ผ่านไปมาตึกนี้เป็นของผมนะเลยควรขายแล้วค่อยซื้อรองเท้าแตะมาใส่เอกผู้ชายคนนี้คิดว่าหนุ่มคนนี้บ้าไปแล้วมองดูเขาด้วยความรังเกียจแต่ผู้ชายไม่ได้ล้อเล่นครับเขาเป็นทายาทของบริษัทนี้แดเนียลเมื่อเขามาถึงบริษัทพนักงานต้อนรับมองเขาด้วยสายตาประหลาดใจแดเนียลบอกกับแผนกต้อนรับว่าผมมาเพื่อหาลุงแฮโร่พนักงานต้อนรับบอกให้รอหน่อยค่ะแต่ที่จริงรอยามมาเพื่อไล่เขาออกจากบริษัทแดเนียลถูกผลักออกประตูพี่เขาไม่ยอมหันกลับมาดูข้างในอยากถือโอกาสแอบเข้ามาแต่ก็ยังถูกยามโดยบังเอิญหยุดไว้คราวนี้ไม่สุภาพแล้วเขาเพียงแค่ต้องแสดงพื้นฐาน2-3ทางก็สามารถเอาชนะยามได้จัดการพวกป้องยามเสร็จแดเนียลขึ้นลิฟต์ไปเพิ่งปรากฏว่าต้องใช้บัตรพนักงานเขาเงียบเงียบรับบัตรของผู้หญิงที่จะรูดเข้าไปออฟฟิศแดเนียลตระหนักเพื่อนที่ดีของเขาก็อดซอยแดเนียลเข้ามาแนะนำตัวอย่างมีความสุขแต่ว่าถูกเขาคือก็เลยแปลกใจกระโดดกลับมาพวกเขาประหลาดใจมากแดเนียลมาเพียงแค่หาพ่อคุยกันไม่มีเจตนาร้ายอะแต่จ้อยเล่าว่าพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อ12 ปีที่แล้วแดนนี่ฟังแล้วเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าพ่อของเขาก็ตายด้วยแต่ในสายตาของจอยและวุฒแดนนี่ก็จากไปเมื่อ15 ปีที่แล้วด้วยแต่จู่ๆมีคนมาอ้างรับตัวว่าเป็นแดนนี่แล้วใครจะเชื่อได้ล่ะ หลังจากนั้นวุฒก็เรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้พาแดนนี่ออกไปในลิฟต์แดนนี่ยังคงสั่นตัวอยู่ฉากพ่อเสียชีวิตปรากฏตลอดอยู่ในหัวเขาปรากฏว่าเมื่อแดนนี่อายุได้9 ขวบเขาและพ่อแม่ประสบเหตุการณ์ไม่คาดฝันบนเครื่องบินทั้งสองคนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเหลือแต่เขารอดชีวิตด้วยพระภิกษุ2 รูปและเรียนศิลปการต่อสู้บนภูเขาคุนหลุนอยู่ที่นี่15 ปีไม่มีใครรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างแดนนี่ไปคฤหาสน์มาก่อนใต้พื้นดินยังมีชื่อที่เขาเขียนไว้ตอนเด็กๆแดนนี่กดกริ่งแต่ไม่มีใครมาเปิดประตูคิดว่าบ้านหลังนี้คงเปลี่ยนเจ้าของแล้วเขาไปที่หลังสวนและมองไปรอบๆเมื่อไม่มีใครเขากระโดดขึ้นชั้น2ได้สบายๆเขาเข้าไปข้างในก็เห็นทุกอย่างยังคุ้นเคยเขามองภาพบนตู้ดื่มด่ำไปกับความทรงจำทันใดนั้นสุนัขก็เห่าทำให้เขาตกใจเขาไปดูกลายเป็นหมีเท็ดดี้เข้ามาใกล้อย่างระมัดระวังเขานั่งลงสองมือจับกันเท็ดดี้นอนลงอย่างเชื่อฟังแดนนี่ไปที่ระเบียงอีกครั้งฉากในวัยเด็กปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาฉากอดีตสนุกมากตั้งแต่วัยเด็กเวสต์พิสูจน์ออกว่าเป็นคนแข็งแกร่งเล่นเกมแพ้แต่กลับทำสิ่งชั่วไม่พูดอะไรก็รังแกแดนนี่ทันทีแต่แดนนี่ไม่พูดอะไรในตอนเย็นแดนนี่ไม่มีที่ไปจึงต้องไปนั่งที่ใดที่หนึ่งในสวนสาธารณะเปิดMP4 ขอตัวเองและหยิบหนังสือศิลปการต่อสู้ออกมาฝึกในเวลานี้มีพี่ชายเร่ร่อนคนหนึ่งซึ่งได้เริ่มพูดคุยกับแดนนี่ยิ่งกว่านั้นเขาหยิบโอทอสับออกมาเพื่อช่วยเขาค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตแดนนี่บอกกับพี่ชายเร่ร่อนจัดหารูปพ่อแม่ของเขาเมื่อแดนนี่เห็นรูปพ่อแม่ในใจเขาสลายเขาตัดสินใจที่จะเอามันกลับมาทั้งหมดวันรุ่งขึ้นเขาไปหาจอยแต่จอยก็ยังเหมือนเดิมเธอคงไม่เชื่อแล้วเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเมื่อแดนนี่กำลังจะวิ่งหนี จู่ๆก็มีรถแล่นมาจากมหาเศรษฐีกลายเป็นคนเร่ร่อนเพราะอยากพิสูจน์ตัวตนดังนั้นแดนนี่ไปหาจอยเขาพยายามจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเขายังเป็นเด็กจอยฟังจบแล้วหัวเราะบอกว่าของเรื่องนี้หาได้ในเน็ตหลังจากนั้นเธอรีบเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาทันทีเมื่อเห็นว่าเขากำลังจะหนีแต่จู่ๆก็มีแท็กซี่มาแดนนี่โดดขึ้นไปในอากาศและหนีออกมาอย่างง่ายดายฉากต่อหน้าต่อตาทำให้จอยประหลาดใจแดนนี่มองจอยแล้วผิดหวังออกไปเขาไปสวนสาธารณะและฝึกไทเกกแต่ตอนนี้มีคนหนึ่งมาและใส่เงินลงในชามของเขาเป็นสาวสวยในเสื้อสีแดงแดนนี่มาอธิบายว่าเธอไม่ใช่ขอทานแต่หญิงสาวไม่พูดอะไรเลยแดนนี่หยิบใบประกาศของหญิงสาวติดบนกระดานลงปรากฏว่าหญิงสาวเป็นครูเทควันโดชื่อคีนแดนนี่แนะนำตัวเองให้รู้จักกับคีนแต่เห็นได้ชัดว่าคีนไม่สนใจเขาแดนนี่มาอีกแล้วใช้ภาษาจีนเพื่อเริ่มการสนทนาพานลำอ่อนนี่คือชื่อภาษาจีนของคุณใช่ไหมทำไมคุณถึงสอนวิชาดาบญี่ปุ่นนะครับ ผมแค่ต้องการคีขัดจังหวะให้แดนนี่และบอกให้เขาพูดภาษาอังกฤษแดนนี่เสริมว่าแค่อยากหางานทำแต่คีนบอกว่ามีคนลงทะเบียนไปแล้วแดนนี่ยังอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่คีนเป็นแบบนั้นคอยจากไปในเวลาเดียวกันจอยไปที่บริษัทและพูดคุยกับวุฒิน้องชายของเขาเมื่อเช้านี้แต่พี่วุฒิเยาะเย้ยแดนนี่แค่คนหนึ่งในคณะละครสัตว์และสงสัยแดนนี่เป็นคู่แข่งตัวปลอมทำกระทบต่อผลกำไรของบริษัทอย่างไรก็ตามแดนนี่ยังคงถือหุ้น 50% ของบริษัทอยู่ในตอนเย็นวุฒิเลิกงานแดนนี่ใช้เวลาทุกคนไม่สังเกตเขาก็เลยแอบเข้าไปในรถเบรกแล้วกระโดดออกวุฒิขึ้นรถอย่างไม่เต็มใจแดนนี่บอกว่าเขาแค่อยากจะคุยแต่วุฒิไม่พูดเยอะดึงปืนออกมาแล้วชี้ไปที่แดนนี่บังคับให้เขาหยุดแดนนี่พูดอย่างขุ่นเคืองตั้งแต่กลับมาก็มีแต่ความโกรธแค้นพูดตรงๆมันทำให้โกรธมาก กูบอกอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายกรุณาวางปืนลงแต่วุฒไม่ฟังเขายังคงเล็งปืนไปที่แดนนี่แดนนี่ทนไม่ไหวแล้วหันมือไปหยิบปืนแดนนี่ถามวุฒเกิดอะไรขึ้นในปีนั้น วุฒบอกทุกอย่างในปีนั้นปรากฏว่าเมื่อ15 ปีที่แล้วครอบครัวของแดนนี่ไปบนเครื่องบินแดนนี่เมื่อเดินทางผ่านเทือกเขาหิมาลัยเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหลังจากอุบัติเหตุนั้นทั้งเครื่องบินและศพหาไม่เจอแดนนี่รีบบอกเรื่องของตัวเองกับวุฒแต่ไม่ว่าแดนนี่จะอธิบายยังไงวุฒยังคงไม่เชื่อชายแปลกหน้าคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขาแดนนี่รู้สึกขุ่นเคืองอย่างยิ่งอารมณ์แปรปรวนเขาเหยียบแป้นคันเร่งยังคงปรากฏอยู่ในหัวเหตุเครื่องบินตกในขณะนั้นวุฒที่นั่งข้างเขากำลังกรีดร้องให้แดนนี่หยุดเมื่อกำลังจะชนราวบันไดแล้วแดนนี่ก็ตีพวงมาลัยแล้วเหยียบดันนอหนูเร่งแดนนี่รีบจากลงจากรถแต่วุฒจับเขาไว้และพูดคำหยาบเป็นมหาเศรษฐีเข้าห้องสอนศิลปการต่อสู้แดนนี่บอกกับคีนว่าเขาต้องการท้าทายกับเจ้านายของเธอคีนบอกกับเขาว่าตัวเองเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ไม่ยอมรับการท้าทายและบอกให้แดนนี่ออกไปจากที่นี่แดนนี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากก้มหน้าแล้วหันหลังไปจู่ๆคีนก็เรียกกลับมา คีนเห็นท่าทางที่น่าสงสารของเขาก็เลยให้รองเท้าคู่หนึ่งแดนนี่กล่าวขอบคุณแล้วออกไปจากที่นี่แต่เพิ่งออกจากโรงฝึกและสวมรองเท้าแล้วผู้ชายใส่ชุดดำก็โจมตีเขาแดนนี่เตะอาวุธในมือของชายคนนั้นลงอย่างรวดเร็วแล้วลูกเตะก็เตะชายคนหนึ่งล้มลงกับพื้นตอนนี้แดนนี่รู้ตัวว่าคนคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทชายคนนั้นยังคงอยากจะทักท้วงแต่โดนบันนี่ล้มลงกับพื้นอยู่ไกลๆปรากฏตัวขึ้นอีกสองคนแดนนี่เห็นสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยจึงรีบวิ่งออกไปเขาวิ่งเข้าไปในซอยก่อนกระโดดข้ามกำแพงสูงกว่า10 เมตรแล้วหลบหนีในเวลาเดียวกันวุฒิรับสายโทรศัพท์ได้รู้ว่าแดนนี่หนีไปแล้วเขาโกรธแล้วก็ขึ้นไปชั้นหนึ่งกดลายนิ้วมือเข้าไปข้างในเห็นผู้ชายหนึ่งคนที่คุ้นเคยคนนี้คือพ่อของจ้อยและวุฒิชื่ออารมณ์ปรากฏเมื่อ12 ปีที่แล้วอารมณ์ไม่เคยตายเขาคือผู้ซื้อบริษัทที่แท้จริงเขาพูดกับวุฒิว่าถ้าอยากจะจัดการกับศัตรูต้องรู้ว่าศัตรูเป็นอย่างไรจึงได้จะชนะ 100% อารมณ์ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของลูกชายเขาคิดแผนขึ้นมาให้วุฒิทำและแดนนี่ก็กลับไปที่สวนสาธารณะและรู้ว่าเพื่อนเร่ร่อนถูกฆาตกรรมเขาโกรธมากสาบานว่าเขาจะต้องทำให้วุฒิโชจ่ายวันรุ่งขึ้นจอยกลับมาที่บ้านเห็นแดนนี่นั่งอยู่บนโซฟาเธอประหลาดใจมากและถามแดนนี่ว่าเข้าไปได้ยังไงแดนนี่กล่าวว่าที่นี่เคยเป็นบ้านหลังที่สองของผมดังนั้นผมรู้ทางเข้าข้างในทั้งหมดแดนนี่บอกกับจอยแค่อยากคุยกับเธอไม่อยากทำร้ายเธอคราวนี้จอยเห็นด้วยเธอให้เขานำชาแก้วหนึ่งสองคนคุยกันอย่างใจเย็นดูแดนนี่ดื่มชาจอยเหมือนจะกังวลอะไรบางอย่างแดนนี่บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินให้จอยฟังแต่ขณะพูดจู่ๆแดนนี่ก็เวียนหัวเขามองดูจอยราวกับว่าเขาเข้าใจอะไรบางอย่างเขาถามจอยว่าทำไมคุณถึงอยากทำอย่างนั้น แล้วลุกขึ้นจากไปแต่ล้มลงกับพื้นสลบไปในความฝันแดนนี่เห็นวูดกำลังมาคนพเนจรยุ่งคนนี้ถึงรองเท้าแต่ก็ไม่ใส่ด้วยแต่เขาเป็นเศรษฐีพันล้านเขากลับเข้าเมืองไปรับมรดกแต่คาดไม่ถึงทรัพย์สินถูกเพื่อนที่ดีปล้นเขาไปบ้านเพื่อนที่ดีต้องการพิสูจน์ตัวตนแต่ถูกเพื่อนรักวางยาและเป็นลมเมื่อแดนนี่ตื่นขึ้นก็พบว่าตัวเองถูกมัดอยู่บนเตียงข้างๆเป็นชายชราผมอยู่ที่ไหน ชายชราบอกฉันว่านี่คือโรงพยาบาลจิตเวชแดนนี่อยากให้ชายชราแก้มัดเขาแต่ชายชราบอกว่าทำไม่ได้แดนนี่พยายามดิ้นรนเพื่อออกไปจากที่นี่แต่ถูกชายชราหยุดไว้
ออนทออป39จัดเต็มทุกแมตช์ระบบมาตรฐานลิขสิทธิ์ตรงเริ่มต้นความสนุกเพียง1 บาท ON 39ชัวร์จริง
ชายชราบอกว่าเขาจะช่วยแดนนี่ออกไปจากที่นี่พูดเสร็จแล้วเขายังเอาส้อมข้างๆจิ้มไปที่คอของแดนนี่ชายชราบอกกับแดนนี่ว่านี่เป็นทางเดียวที่คุณจะได้รับอิสรภาพตระหนักว่าชีวิตของแดนนี่ตกอยู่ในอันตรายนาทีอันตรายหมอมาทันแล้วพาชายชราออกไป จากนั้นคนหนึ่งหมออ้วนพูดเสียงดังกับแดนนี่แล้ววางยา 2-3 เม็ดให้เขากินและไม่รู้จะกินยาอะไรแดนนี่หลับไปอย่างช้าๆในส่วนของจอยนั้นเพราะเธอให้ยาแดนนี่เธอจึงเสียใจเธอบอกว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเธอกับพี่ชายแม้ว่าเขาจะไม่ใช่แดนนี่ก็ไม่ควรทำอย่างนั้นเช่นกันนอกจากนี้หากเขาเป็นแดนนี่ตัวจริงแล้วเราก็โทษกับเขาแล้วแต่พี่ชายวุฒบอกว่าเขาเป็นแค่โรคจิตแถมยังมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงเราแค่ปกป้องเขาไงคราวนี้แดนนี่ตื่นขึ้นมาอยู่ในสถานะฝึกฝนหนึ่งคนนั่งอยู่บนภูเขาหิมะในหัวฉากปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องเหตุเครื่องบินตกเมื่อเขาลืมตาขึ้นพบหมอนั่งอยู่ข้างๆเงียบๆเฝ้าดูเขาแดนนี่บอกหมอให้แก้มัดเขาจะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้นหมอก็เชื่อเขาชั่วคราวเช่นกันแรกแก้มัดในลูกหนูของเขาแล้วหมอก็เอาบัตรประชาชนออกมานี่คือบัตร ID ที่ขาทำขึ้นเพื่อกลับมาที่สหรัฐอเมริกาข้างบนเป็นชื่อโซนอันเบอร์ซานหมอบอกแดนนี่ว่าอยากออกไปจากที่นี่ต้องพูดความจริงพูดจบก็หันหลังเดินออกไปแดนนี่ไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้เขามีทุกข์ทรมานที่พูดไม่ได้วันรุ่งขึ้นชายอ้วนแนะนำชายชราให้แดนนี่แล้วชายชราก็พาแดนนี่ไปทำความคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมที่นี่พวกเขาไปโรงอาหารชายชราแนะนำคนป่วยแต่ชายชราพูดผิดหนึ่งประโยคทำให้คนไข้โกรธหนึ่งคนชายชรารีบขอโทษเมื่อบอกแดนนี่ขอโทษด้วยเขาสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นผู้ชายโกรธมากอยากออกสอนแดนนี่แต่คาดไม่ถึงโดนแดนนี่ตีล้มลงกับพื้นและหมอข้างบ้านคิดว่าแดนนี่ป่วยอีกจึงรีบเร่งที่จะควบคุมเขาแดนนี่รีบอธิบายแต่ก็ไร้ประโยชน์แดนนี่ถูกมัดอยู่บนเตียงอีกครั้งหมอเปิดปากแล้วเทขวดยาลงไปแต่เมื่อหมอออกไปชายชราเดินเข้ามาอย่างระมัดระวังและถามว่าเขาสบายดีไหมแดนนี่แดนนี่แปลกใจนานมาแล้วที่คนนี้เป็นคนแรกที่เรียกเขาว่าแดนนี่แดนนี่บอกชายชราว่าเขาต้องการออกจากที่นี่ชายชราไม่พูดอะไรเลยไปแก้มัดในทางกลับกันคินได้รับสายโทรศัพท์มันคือแดนนี่กำลังโทรหาเธอแดนนี่อยากให้เธอช่วยพาเขาออกจากโรงพยาบาลจิตเวชเขาได้ทนเพียงพอทุกวันเขาต้องฉีดยาและกินยาแต่เมื่อคินได้ยินมาว่าคนที่ตั้งเป้าไว้เป็นพี่ชายที่รวยที่สุดในนิวยอร์กเธอไม่ได้คิดอะไรปฏิเสธคำขอร้องของแดนนี่ทันทียังไม่รอให้แดนนี่พูดจบเลยเธอวางสายและตอนนี้ฝั่งอารมณ์กำลังวางโครงเรื่องใหม่ตอนที่1แค่ถึงที่นี้ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมตอนที่2นะครับขอบคุณที่เข้าชมครับ